โอ้ย โคตรใหญ่เลยครับผม ดูครับ สวัสดีครับผมมายิงปลาแล้วครับวันนี้ แห้วหลายวันครับผมพักยาวเลยครับ วันนี้ก็เลยมาใหม่ครับผม ดูสิครับว่าวันนี้จะได้ไหมครับผมปลา แห้วมาหลายวันครับ วันนี้เอากระบอกนี้มาครับผม ปืนศูนย์พาไปก่อนครับ ไปเจอปลาผม เอากระบอกนี้มาเผื่อเจอปลาครับ มาหมายนี้แล้วผมไม่รู้จะเจอปลาไหมผมหมายนี้ เจอปลายากครับ หมายอื่นก็ไม่มีให้ไปครับผม หาปลายากครับผมช่วงนี้ ไม่ค่อยเจอปลาครับ เดี๋ยวรอดูครับผมว่าวันนี้จะเจอปลาไหมผมเดี๋ยวปีนต้นนี้ดูครับ เดี๋ยวก็ค่อยหาไปครับผม ไปครับผมลุยครับผม ไม่เจอปลาเลยครับ หายากมากผมปลา ไม่ลอยครับผม นั่งมาสักพักแล้วครับไม่เจอปลาผม เจอปลาแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเบื่อเอาครับผม เดี๋ยวไปหาที่ใหม่ก่อนครับผม ย้ายไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ่ายตองเจอปลาครับผม เดี๋ยวถ่ายตองยิงให้ดูครับผม ตอนนี้เจอปลาแล้วผม แต่อยู่ที่ตอไม้นู่นครับ เดี๋ยวรอมันออกมาข้างนอกนี้ครับผม ไม่อยากเสี่ยงครับผม ยิงอาจ จะติดตอไม้ครับผม เผลอๆจะยิงไม่โดนด้วยครับ ยิงไม่โดนจะเสียปลาฟรีครับผม เดี๋ยวรอมัน ว่ายออกมาหน่อยครับผม ค่อยจัดครับ ไซส์ พอได้อยู่ครับผม2 ตัวโลน่าจะได้ครับ ขาวๆเลยครับผม สูงไปครับยิง เอาตัวนะครับ นึกว่า ยิงสูงไปครับผม โอ้ติดเลยครับผม หลุดแล้วครับ เรียบร้อยครับผม เหมือนจะลูก เหมือนจะขึ้นสูงครับผม โดนเฉยครับ อ้าวติดครับผม เรียบร้อยครับ โอ้ย ได้อยู่ 4-5 ขีด น่าจะได้ครับ ม้วนเชือกของครับผมเชือกพันกันหมดครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ฝ่ามือครับ ที่แรกผมยิง นึกว่าจะข้ามครับผมผมเล็งสูงไปหน่อยครับนึกว่าลูกจะตกครับผม ยังโดนอยู่ครับนี่ครับ เกือบไม่ได้กินแล้วครับผม นึกว่าลูกจะตกครับ ไม่ตกครับผม ถือว่ายังโชคดีครับยังโดนนิดหน่อยครับผม แต่ว่ายังได้ตัวครับผม ไม่ได้ตั้งกล้องมาด้วยครับ เดี๋ยวเก็บปลาผมเก็บปลาเดี๋ยวลุยกันต่อผม ปลานิลเดี๋ยว มันจะตายแล้ว ตายแล้วครับผมตัวนี้ โอ้ตัวเบลอเลยครับ เพิ่งตายหรือเปล่าครับเนี่ย ดูครับโอ้โหตัวใหญ่เลยครับผม ตายแล้วครับ เหมือนจะเพิ่งตายด้วยครับผม โอ้ย โคตรใหญ่เลยครับผม ดูครับ โอ้ยังไม่ตายครับผม มันกำลังจะตายแล้วครับ โอ้ย ดูครับ โอ้ตาปูดเลย ใหญ่ครับผมตัวนี้ ลอยมานี่ครับ มันกำลังจะตายแล้วครับผม โชคดีครับผมยังเห็นอยู่ครับ ถ้าเห็นช้าน่าจะเน่าครับผม ลอยนิ่งเลยครับ ปล่อยไปก็ไม่น่ารอดแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวเก็บปลาผม ยัง กินได้อยู่ครับ มันยังไม่ตายครับผม แต่ก็เหมือนกำลังจะตายครับ ตัวเบลอเลยครับ เดี๋ยวโยนไปนู่นไว้ก่อนครับ โอ้ยใหญ่แล้วผมตอนนี้ ลอยมันนิ่งๆเลยครับผม เหมือนมันกำลังจะตายแล้วครับ ไม่ดิ้นเลยครับผม ทีแรกนึกว่าปลาเน่าครับ เดี๋ยวเก็บปลา รอต่อครับผม ได้ปลาฟรีมาตัวหนึ่งครับ <laughs> นี่ครับผมมันกำลังจะตายแล้วครับ มันเหมือนจะนอกน้ำหรืออะไรไม่รู้ครับ ดูตามันครับผม จะหลุดออกมาแล้วครับ มันป่วยหรือเปล่าครับ ไม่รู้มันป่วยหรือว่าอะไรครับ แต่ใหญ่ครับผม เนี่ย หัวใหญ่แล้วผม ตัวเบลเลอร์เลยครับ ใส่ทะลักเลยครับผม ดูว่าผมเมื่อก่อนที่ผมมายิงปลาช่อนครับ นั่งอยู่ห้างนู้นครับผม ตอนนี้โหย ยิงไม่ได้แล้วครับ ไอ้หญ้านี่เต็มแล้วผม ไม่มี ที่ให้ยิงแล้วผม ถ้าไม่มีนี่ปลาเนี่ยเข้านะครับ ปลาช่อนเยอะครับผมแถวข้างบนนี้ครับ ตอนนี้โหย ไม่มีให้ยิงแล้ว เต็มแล้วผม อนาคตข้างนอกก็ไม่น่ามีให้ยิงแล้ว อันนี้มันโตไวมากเลยครับผม เดี๋ยวเดินอ้อมไปนู่นครับ ไปยิงข้างนอกดู ไปยิงข้างนอกนู้นดูครับผมว่าจะเจอไหมครับผม เปลี่ยนมาอีกหมายหนึ่งครับผม ไม่รู้จะมีปลาไหมครับผม หมายนี้ไม่มานานเลยครับ ใกล้ๆกันครับผมไม่ไกลมากครับหมายนี้กับหมายเมื่อกี้ครับ ไม่รู้จะเจอปลาไหมผม ไม่มานานครับผมหมายนี้น้ำขึ้นเยอะเลยครับ ห้างก็เขาทำไว้แล้วผม นี่มีปลานะครับเนี่ย เจอปลาไม่เจอปลาเดี๋ยวรอดูอีกทีครับ แต่น้ำขึ้นเยอะเลยครับผม ดูปลามันจะขึ้นตามน้ำไหมครับ ไปแล้วครับปลานิล กลับบ้านนะครับผม ได้มา2ตัวครับ อีกตัวหนึ่งไม่ทันได้ยิงครับผม เสียดายครับ ไซส์ก็น่าเท่านี้ครับผม โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับผมปลาฟรีครับ ตัวนี้ยังไม่ตายเลยครับผม กลับบ้านแล้วครับ ปลาไม่ลอยแล้วครับผมเนี่ยจะ5 โมงแล้วครับผม วันนี้ก็พอหมานะครับผมพอได้กินครับ กลับบ้านนะครับผม วิวอย่างสวยครับ นี่ครับหมายครับผม หมายสวยอยู่เดี๋ยวรอบหน้ามาจัดอยู่ครับ กลับบ้านแล้วผมเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะผม หมาๆครับวันนี้